โอเค
สั้นๆมา
เอาแล้ว
ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับเป็น DIY ที่อยากจะให้ใครที่ยังไม่รู้นะใครที่รู้แล้วก็อย่าว่าผมแล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องของการปั่นจักรยานเวลาเราปั่นจักรยานเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการเวลาเราแซงคนอื่นนะครับจะเป็นเรื่องของคนไม่ได้ยินเสียงจักรยานเพราะจักรยานเราเนี่ยจะเงียบมากพอเราแซงปุ๊บเนี่ยมันอันตรายตรงที่เขาไม่เห็นแล้วเขาจะเลี้ยวมาชนเราผมมีนวัตกรรมที่มันไม่ได้ใหม่มากมายอะไรมากนักนะฮะก็ลองซื้อมาใช้แล้วก็ใช้ได้ครับนั่นคือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือลำโพง Beats นะครับเป็นแคปซูลเล็กๆนะฮะในขนาดเท่ามือผมเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ พลังเสียงของมันใช้ได้เลยฮะ นี่ หลักการ control ก็ง่ายๆครับใครที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มีบลูทูธครับมันสามารถใช้ได้กับ เกือบทุกรุ่นเลยทั้ง Android iPhone iPod iPad หรือแม้กระทั่ง Sony ที่เป็น Windows ก็ใช้ได้นะครับแค่มีบลูทูธเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ผมลองใช้กับ Samsung Note 3 LTE นะครับก็ control เพลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ volume ตรงนี้ได้
Now Hollywood wants to make you think they know what
นี่นะฮะ pause
แสงไม่เห็น
โอเค
is. But I'ma tell you what love is.
โอเค
Love is not what you see in the movies. It's not just ecstasy, sex, and passion.
นี่ control ตรงนี้ ได้หมดเลย นะครับ ก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะให้ความบันเทิงกับเราเวลาเราปั่นไปไกลๆนะฮะอย่างวันนี้ผมลองทริปกับลำโพงตัวนี้นะครับผมปั่นจากในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงบนเขาสแกกลางจังหวัดอุทัยธานีนะฮะแบตเตอรี่ผมไม่หมดเลยนะครับใช้งานได้ประมาณ4ชั่วโมงนะครับใช้งานดีมากเลยแต่ผมไม่มีขายนะครับลองไปหาซื้อในตลาดเอาอันนี้แนะนำให้ดูแต่ว่าถ้าใครมีลำโพงอื่นก็ลอง adapt ใช้ดูนะฮะเคยเห็นมีลำโพงที่เป็นแท่งๆเหมือนแก้วน้ำครับก็ลองใส่กับกระบอกที่ใส่กับน้ำก็ได้ครับแต่อย่าลืมเอา cable tie นะฮะรัดให้ดีเพราะว่าเวลาเราปั่นเนี่ย การโยกการสั่นของจักรยานอาจจะทำให้ลำโพงหล่นหรือร่วงลงไปก็ได้นะครับเอาละฮะทริปต่อไปนี้ก็ลำโพงครับง่ายๆใช้งานต่อเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วครับ พร้อมไหม ไปเดี๋ยวเราขึ้นเขาสแกกลางอีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวรูดเฟรมเลยฮะ
ไปเลยนะปิดเลย
โอเค